ตอนนี้เรากำลังละลายพฤติกรรมของนักแสดงทั้ง สาม คนนะครับ ด้วยความที่ผมเนี่ย casting จากรูปถ่ายเท่านั้นเองนะ ไม่มีเวลามาเวิร์กช็อปนะครับ ก่อนเริ่มถ่ายเนี่ยก็เลยให้ทั้ง สาม คนเนี่ยมานั่งพูดคุยกันนะ แล้วก็มีเวิร์กช็อปเล็กๆนะฮะ คือการนั่งจ้องตากัน สอง นาทีครับ ซึ่งเมื่อมองตากันเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาถามกันนะครับว่าทั้งสองคนเนี่ยเห็นอีกฝ่ายแล้วรู้สึกอย่างไรบ้าง พินิจอะไรในตัวอีกคนหนึ่งบ้างนะครับ ก็มีสาววายแอบจิ้นสมองไหลด้วยนะ เวิร์กช็อปกันไปได้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ไปเริ่มถ่าย MV กันเลยครับ เรื่องราวเนี่ยจะเกี่ยวกับรักครั้งแรกในสมัยมัธยมนะฮะ ซึ่งผมก็ใช้การเล่นบาสเนี่ยมาช่วยเล่าเรื่องนะ แล้วก็บังเอิญเลยนะครับ ที่ตัวศิลปิน Dapeng เองเนี่ยเขาก็เป็นนักกีฬาบาสมาก่อนด้วยนะ โอ้โห เลยชิลเลยนะท่าทางการเล่นบาสการชูตบาสเขาเนี่ยก็คือโปรเลย แต่รักครั้งแรกนะครับก็ต้องมีผิดหวังสับสนเสียใจ นี่เป็น เอ็ม วี บี แอล นะครับ ผมก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยไปลองฟังกันนะฮะ
วันนี้หน่อยอันนี้งัดเกิน
นึกถึงครั้งแรกที่เธอได้มองตาฉัน ยังคงจำได้ที่ครั้งแรกที่เรานั้นจูบกันโว้ฉันไม่เข้าใจ มันเป็นครั้งแรกที่ฉันเสียใจเมื่อเธอจะไปไปเธอ
ก็ไปรับฟังเต็มๆได้ที่บ้านแดงนะครับ
ได้ไหม
กับเพลง First Time Dapeng กำกับโดยผมเองครับ ให้กำลังใจกันด้วยนะ
ไม่ได้